รอแบบไม่คาดหวังครับ ห้า ปี สุดท้ายเราก็ได้ หมวกกันดั้มมา ในราคาที่ ถูกมากครับ <laughs> ถูกกว่า ซื้อสองอันล่างราคา เอ่อ ปกติครับผม เป็นความโชคดีมากครับที่เราเปิด Facebook มาแล้วเจอ แล้วมีพี่เขาขายพอดี เป็นของใหม่นะครับ มือหนึ่ง เบอร์ L ก็ดีใส่ได้กำลังดีเลย นะครับ เดี๋ยวลองเอามาดูกันครับ ข้างในเป็นไง นี่ครับ สวยไหมครับ ตอนแรกเราซื้อสีแดงมาก่อน แต่ตอนหลังเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้สามอัน ก็ซื้อสีม่วงเพิ่มมาได้อันหนึ่ง ส่วนอันกลางนี้ไม่มีใคร ขายนะครับ ถ้าขายก็คือแพงมากๆ จนไม่น่าซื้อ เราก็รอไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมันก็ถึงเวลา เราก็ได้มันมาครับ คุ้มค่าการรอคอยจริงๆ ลายสวยมากนะครับ เหมาะการสะสม ใส่ดีหรือเปล่าไม่รู้ แบรนด์คนไทยมั้งน่าจำไม่ผิด แต่ก็โอเคนะ ผมว่าสวยดี ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ แค่อยากอวดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลองมาดูแต่ละใบใกล้ๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้อะ สักชื่อหนึ่ง นี่มันมีชื่อนะ ไอตัวตัวเนี้ย แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นสีแบบด้านๆนะครับ นี่ โห ลายสวยเลย ลายพร้อย นี่ สีด้านๆ เอาอะไรหลุดมา <laughs> มา ตัวนี้ สีแดง มีชื่ออะไร ด้านข้างเลย ซาคุ อ่า ตัวนี้ชื่อซาคุนะครับ นี่ ลายสวย นะ สวยนะ ลองดูด้านบน นี่ แต่ตกมามีร้องไห้ <laughs> ตัวนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูชื่อดิ ดูบนกล่องมีเขียนป่าวะ อืม ตัวนี้ชื่ออะไร ดอมเหรอ โดม ไม่รู้อะ ดี โอ เอ็ม นี่ตัวนี้ครับ กันดั้ม โอ้โห ลายแม่ง โคตรเฟี้ยว สีสวยงามมากสดใส พี่ที่เขาปล่อยจริงๆเขาปล่อยสามอันเลยนะ ราคาก็ไม่แพงทั้งสามอันเลย Gundam แพงสุด แต่ก็แพงต่างกันห้าร้อยเอง โอ้โห พี่เขาไปร้านมอไซค์นะครับ ก็เขาคงเอาไว้โชว์แหละ แล้ววันหนึ่งเขาคงแบบว่าเบื่อแล้วมั้ง ปล่อยมาดีกว่า เราเลยโชคดีมากวันนี้ ถือเป็นวันที่ดีนะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบ จิปาถาอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ